ได้แ่หมายเลขสามเก้าหมายเลขสาเก้าหมายเลขสามเกเลขสามเได้ม่กเซียหมายเลขีหมายเลขที่าเลขที่หามายเลขทา่มนสามเลข ตามที่ซีซีชุดเลขซีซีก้นน้ำตาลเราตไ้เท่าไหรครับเมนต้องไม่เยอะเลยนี่ตู้นี่น้ำตาลเลยในแบบของเราเอง เลขเลขเลขกเลขดเลขเลขเ้เลขสิเลข้าเลขเอ้นเลขี่เลาเลขเลสสี่เก้องกรอะกันเมื่อกี้ไม่เอาละกันใส่ละหางเขาติเเปเอาละกันยติเปที่สรเรียบัเพราะว่ากเรียบมันมีาวที่ส่งยา พวองเรียเป็นแปะพวกที่ทีทำแบสองานลบบดูว่านแบบสีงานอา